จี รู้ไหมว่าตอนนี้เราคบกันมากี่ปีแล้ว
อืมก็นานแล้วนะประมาณ รวมๆแล้วก็สามปีอะ ทำไมเหรอ
อืม ไม่ทำไมหรอกคือเรามีเรื่องจะสารภาพอะ
หรือไปทำอะไรผิดมาเนี่ย
เปล่าคือว่า เราพร้อมแล้วนะ
พร้อมอะไร
ก็ พร้อมที่จะดูแลจีอ่ะ
อืม
อืมนี่ได้หรือเปล่า
อ๋อ ได้ได้สงสัยจะดีใจเกินไปหน่อยอะ
ดูเหมือนไม่ค่อยดีใจเลย
ดีใจสิ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีก็ได้
เฮ้ยมานั่งทำอะไรคนเดียววะเพื่อน
จีดิ ติดต่อไม่ได้เลย โทรไปก็ไม่รับ หายไปไหนวะ
อ่ะมึงดูนี่
การ์ดอะไรใครเนี่ย ฮะ
ลองเปิดดูดิ
นี่มึงล้อเล่นอะไรกูเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ล้อเล่น เรื่องแบบเนี้ยใครเขาจะมาล้อเล่น ไม่เชื่อบุญนี้อะ
นี่รูปใคร
ดูดิ
เฮ้ยมึงทำใจดีๆนะเว้ย
ทำไมเขาทำกูอย่างนี้วะ
หนาวเนอะ เอ้า
เฮ้ยรอนานยังวะ
ก็สักแป๊บอ่ะ
ป้าไปเดินเล่นกันวันนี้อากาศดี
อ่ะ
มาลาไม่มาเลยก็ต้องตัดใจเอา
อ้าวอุ๋งไม่เจอกันนานเดินเล่นเหรอ
มากับเพื่อนอะ
อ๋อ
วันนี้อากาศดีเนาะ
โอเคเออก็ดีอ่ะแบบลมกำลังดีเลยเนาะ
นี่เพื่อนเรานัตตี้
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เพื่อนเราเหมือนกัน อันนี้
ชื่อ ชื่อตอง
อ๋อ
ชื่อฝ้าย
นี่แหละมาเดินเล่นกันวันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำ
โอ้ยงั้นเราสามคน ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่าเนาะ
เออปั๊บไปหาอะไรกินกัน
มานะ
นะเดี๋ยวมานะอยู่กันสองคนไปก่อนนะ
เดี๋ยวมานะอุ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
ไปนั่งรอเพื่อนตรงนู้นก่อนไหม ชอบมาเดินเล่นเหรอ
อืมก็ชอบนะถ้าเกิดว่าว่างก็มา
ก็แสดงว่าชอบอากาศหนาวดิ หลังจากที่ผมโสดมาได้สามเดือน ผมก็เริ่มเหงา เพื่อนๆของผม ก็แนะนำให้ผม รู้จักกับผู้หญิงหลายๆคน ผมเริ่มจากการคุยกันในเฟซบุ๊ก แล้วก็นัดเดท โดยการเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ขอโทษนะมาสายอ่ะพอดีเราทำงานดึกอ่ะ
เป็นไรอ่ะ ไปกินอะไรก่อนไหมอ่ะ
อืมเอา ข้าวผัดทะเลพิเศษแล้วกัน สวัสดีค่ะ ฮะ เออลืมไปเลยอ่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรีบไปนะคะ เฮ้ยเราขอโทษนะ เรามีงานด่วนอ่ะเราต้องไปก่อนอ่ะ ยังไงก็ถ้าเข้าก็ฝากใจด้วยกันนะ ขอโทษนะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นรุ่นน้อง ที่เพื่อนผมแนะนำให้รู้จัก และนัดเดทให้ผม โดยที่ผมยังไม่เคยคุยกับเธอมาก่อน ผลที่ออกมาคือ เธอเอาแต่จ้องหน้าผม แล้วก็ติส่วนต่างๆบนใบหน้าของผม ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่ผมต้องเลิกกับจี มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เขาไม่บอกแม้กระทั่งเหตุผลที่เขาต้องไปจากผม หรือเป็นเพราะผมไม่ใช่ผู้ชายที่เขาคาดหวังไว้ สำหรับการเดทที่ผ่านมา ผมยังไม่มีโอกาสได้ตกลงคบกับใคร เนื่องจากพวกเธอไม่ได้ให้โอกาสผม และผมก็คิดว่าเราคงไม่เหมาะสมกัน และวันนี้ก็เป็นการเดทอีกครั้งหนึ่ง และอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะผมไม่อยากที่จะวิ่งตามหาความรักอีกแล้ว แต่ผม อยากให้ความรักเป็นฝ่ายเข้ามาหาผมมากกว่า
สวัสดีค่ะชื่อตองใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับเออใช่อายเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับเชิญนั่งก่อน ครับ เป็นไงหาร้านยากไหม
ไม่ยากนะมาแป๊บเดียวเองค่ะไม่รถไม่ติดด้วย
<laughs> แล้วกินอะไรมาอย่าง
ยังเลยค่ะขอน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
อ๋อครับน้ำเปล่าอย่างเดียวเหรอ มาบ่อยไหมร้านเนี้ย
ก็ก็บ่อยพอสมควรนะคะ
อืมแต่ไม่ค่อยเจอกันเลย
สงสัยมาคนละเวลามั้งคะ
อ่างั้นวันหลังต้องมาด้วยกันซะละ
แล้วไง
<laughs>
ฮัลโหลอ่ะเราอยู่ร้านแล้วนะ ค่ะ
ล้อเล่น
อ้าว
อายเราคบกันมานานแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมว่าครั้งแรกอ่ะเราก็เดทกันที่นี่แหละ แต่งงานกับผมนะ นะ